สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้นันทาทัพอาสาจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรพี่น้องหูจักบ่นี่จ้า นี่คือต้นลองกองเด้อจ้าต้นลองกอง แต่แถวบ้าน นันทาทัพอาสาสิเอิ้นต้นลองกองพี่น้อง <laughs> เป็นหยังคือเอิ้นต้นลองกอง เวลามันสุกมันจะร่วงหมด ลงมากองอยู่ที่พื้นก็เลยเรียกต้นลงกองเนาะเพื่อนๆจ้า ตอนนี้ยังบ่สุกเนาะปีนี้ก็ติดลูกมาเยอะเนาะ เห็นไหมเพื่อนๆติดลูกมาเยอะ กำลังเริ่มจะเหลืองๆเนาะต้นนี้ก็อยู่ข้างบ้านเนาะจ้ะ ส่วนต้นโน้นรู้สึกว่าปีนี้แล้งจัด ตายไปแล้วครึ่งซีกครึ่งต้น ต้นโน้นอีกหนึ่งต้นนะคะเพื่อนๆจ้าโน้นข้างบ้านเนาะมองเห็นอยู่ ปีนี้ไม่ติดลูกปีที่แล้วลูกเยอะอยู่ปีนี้ไม่มีเพราะว่า มันแล้งจัดมันก็เลยไม่มีผลผลิตให้เรา สำหรับต้นลองกองก็จะ มีลูกมีผลลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ ผลของเขาจะคล้ายมะไฟเนาะ เป็นช่อเป็นพวงประมาณนี้เลยเพื่อนๆเวลาเก็บเกี่ยวกะ ถ้าฝนตกชุกมาก ก็จะร่วงเนาะถ้าลูกไหนสุกแล้วเน่าเน่าแล้วก็จะลาม วิธีการดูแลมันก็หลายขั้นตอนอยู่ ถ้าสมมุติว่าลูกนี้สุกก่อนใช่ไหม สุกก่อนทีนี้พอเขาเน่าถ้าเราไม่แกะทิ้งมันก็จะลาม ทำให้เสียหายไปทั้งช่อเลย ถ้าฝนตกชุกถ้าเขาสุกงอมเขาก็จะร่วงจ้า แต่ถ้าแดดไม่เท่าไหร่แต่ถ้าฝนตกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละร่วง ไม่ค่อยได้ราคาก็เลยไม่นิยมปลูกกัน ปลูกพอได้กิน ต่อไปข้างหน้าอาจจะไม่มีแล้ว วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวชมต้นลองกองกันนะคะทุกคนบางคนอาจจะไม่รู้จักอาจจะได้ยินแต่ชื่อเนาะต้นของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้แหละเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาเที่ยวชมแค่นี้นะคะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ สวัสดีนะคะบ๊ายบาย